สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนยอดเป็นพุทรานมสดนะครับ ก็เลยจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า พุทรานมสดคลิปก่อนนู้นแรกๆนู้นเลยนะครับ ที่เราเปิดช่องใหม่ๆนะเราทำไว้นะครับ แต่ว่าเราเป็นตอสาธิตนะครับ แล้วก็เราก็ทำให้ ที่เราทำไว้มันสำเร็จแล้ว แล้วก็เอามาทำใกล้ๆกับต้นที่สำเร็จ แต่วันนี้เราจะทำจาก ต้นพุทราธรรมชาตินะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เขาขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองพอดีเลย แล้วอยู่ใกล้ๆกับพุทราที่เราเคยเสียบยอดไว้นะครับ ต้นโน้นนะครับ ผมกำลังตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ เผอิญว่า ยังตัดไม่หมดเนื่องจากว่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เขาเริ่มแตกยอดอ่อนแล้ว ช่วงนี้ถ้าใครจะเปลี่ยนยอดมันพุทรานะครับ ก็จะเปลี่ยนในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เก็บผลผลิตแล้วในเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ ไม่ถ้าช้าไปกว่านั้นนะครับ เขาจะแตกยอดใหม่หมดเลย เราจะเอามาทำไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้ยอดยังอั้นอยู่ยังยังยังนำมาใช้ได้ เดี๋ยวผมจะใช้ กิ่งนี้ในการเสียบนะครับ ซึ่งเขายังไม่ได้แตกยอดอย่างแตกยอดออกมาตรงนี้ยังทำไม่ได้เลยนะครับ นะครับ เอาเฉพาะไอ้ที่ตาอั้นๆอยู่อย่างนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด พุทราธรรมชาติต้นนี้นะครับ ผมจะตัดสูงจากพื้นดินมาประมาณฟุต ประมาณฟุตหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแค่นี้เลย แล้วก็มาเสียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้ว แตกยอดอย่างไรแล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อันดับแรกเลยคือกิ่งพันธุ์ที่จะต้องใช้เสียบนะครับ กิ่งพันธุ์พุทรานมสดนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็กิ่งโตประมาณสัก ขนาดดินสอนะครับ แต่ดูที่ต้นด้วยนะครับลำต้นมัน พุทราขนาดนี้ก็กิ่งพันธุ์ขนาดนี้กำลังสวยนะครับ ลำต้นนี้ก็น่าจะอยู่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองนิ้วนะครับ หรือนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็ขนาดดินสอนะครับ กิ่งพันธุ์นี้กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็ยากันเชื้อรานะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มียากันเชื้อราก็ใช้ปูนปูนแดงนะครับ ปูนแดงทาได้นะครับ แล้วก็ถุงกันความร้อนนะครับ ในการที่จะใช้ครอบ ถุงใสนะครับ นี่ก็ใช้ครอบนะครับ แอลกอฮอล์นี่ไว้ล้างมีดนะครับ เพื่อความสะอาดของมีดนะครับ แล้วก็ เทปพันกันน้ำนะครับ เชือกฟางนี่สำหรับ รัดให้แน่นนะครับกรรไกรตัด กิ่งนะครับ แล้วก็ เลื่อยสำหรับตัดต้นต้นตอนะครับ มีคมๆอันนึงนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เห็นว่าตอผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นตอผมตัดไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะใช้ยากันเชื้อราทาไปก่อนเลย กันลืมคราวที่แล้วลืม อันนี้ทาทายากันเชื้อราไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ปูนแดงได้นะครับใช้ปูนแดงได้ เนี่ยครับใครมีพุทรา เป็นพุทราพื้นเมืองอยู่ที่บ้านนี่ก็ เอาพุทรานมสดขอขอยอดขอกิ่งเข้ามานะครับมาทำได้เลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นสองสองสองกิ่งนะครับแต่ว่าจะจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูกิ่งเดียวนะครับ เพื่อ ให้มันรวดเร็ว เนี่ยครับใช้มีดปาดลงไป มีดคมๆนะครับเจาะที่เปลือกลงไปเลย ก็กะ ประมาณกับเท่ากับกิ่งพันธุ์ที่เราต้องการ นะครับ ปาดแล้วก็ใช้ ปลายมีด แง้มเปลือกมันนิดนึงนะครับแง้มเปลือกนิดนึง เนี่ยครับ แง้มออกมาแล้วก็เตรียมกิ่งพันธุ์นะครับ กรรไกรตัดกิ่งตัดดูนะครับ กิ่งที่ไม่มี ยอดอ่อนแตกออกมานะครับ ประมาณสองตานะครับตาหนึ่งตาสองเนี่ยนะครับ ตัดออกไปเลย ตัดประมาณนี้เลยนะครับ อย่าสับสับด้านกันนะครับสับด้านแล้วเสร็จเลยนะครับต้องเอาด้านที่ ด้านตาขึ้นทั้งบนนะครับ มีดคมๆปาดเข้าไป นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูกิ่งที่สมบูรณ์เลยนะครับ แล้วเราก็เสียบลงไปนะครับ เอาด้านที่เราปาดเยอะนี่นะครับเสียบด้านใน เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เอามือเคาะเบาๆครับ แล้วเอามือประกบ เปลือกไว้นะครับกันเปลือกฉีก เนี่ยนะครับได้แล้วนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนมัดอีกทีนะครับเดี๋ยวผมทำฝั่งนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียเวลานะครับ เนี่ยครับเพื่อน หลังจากที่เราเสียบ ผมเสียบสองกิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใช้เชือกฟางมัดก่อนเลยครับเชือกฟางนี่รัดให้แน่นเลยนะครับต้องแน่นเลยนะฮะ เชือกฟางรัด รัดให้แน่น แล้วก็ผูกนะครับ ตามด้วยเทปครับ กัน เทปกันน้ำ พันจากล่างขึ้นบนนะครับเทปกันน้ำพันจากล่างขึ้นบน จากนั้นก็ถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติกคลุมเลย จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ แต่ว่า ประมาณสัก สิบห้า วันเรามาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เผื่อเขา งอกเร็วเรา ยอดจะได้ไม่คดงอนะครับ ถุงต้องไม่ขาดนะครับ ให้อากาศเข้าได้เลย นะครับ จากนั้นมาก็ใช้ถุงกันความร้อน อีกชั้นหนึ่งนะครับ ครอบลงไป นะครับ นี้ เป็นถุงที่เขาใส่ไอศกรีม เวลาเราไปซื้อนะครับ เราก็เก็บเอาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันเขาแทงยอดอ่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชม พุทรานมสดต้นต้นแรกที่ผมนำมาปลูกนะครับ เพื่อ ซื้อซื้อต้นพันธุ์มานะครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์ เป็นต้นใหญ่ต้นโน้นเลยนะครับ ผมกำลังตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ พุทรานมสดนี่หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ก็จะได้ ได้ได้รับประทานผลได้ได้ขายผลนะครับ นี่ครับต้นตอก็จะ ใหญ่มากเลยครับ หลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตัดทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ตัดให้เหลือแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเขาแตกออกมาแล้วก็ จะเอาไว้แค่ ตอละกิ่งนะครับ ตรงนี้ผมจะเอาไว้ไม่เกินสามกิ่งปีนี้นะครับ ปีที่แล้ว ปล่อยไว้เยอะจัดนะต้นสมพุ่มแน่นเกินไป นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ก็จะ ออกดอกออกลูกแล้วก็เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราทำมาได้ครบสิบห้าวันนะครับเดี๋ยวเรามาแง้มดูกันนะครับ ว่า พุทรานมสดที่เราเสียบไว้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย ครบสิบห้าวันพอดีเลยนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไง โอเค เนี่ยครับอย่างนี้มีแตกมานี่เราต้องรีบปิดออกเลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับพอดีถุงนี้เราไม่สามารถที่จะเปิดได้เขาแตกแล้วนะครับเพื่อนๆยอดนี้นะครับ ที่ปลายนิ้วผมนี่นะครับ แตกยอดแล้วผมว่าจะเอาไว้อีกสักประมาณ สี่ห้า วันนะครับถึงจะเอาถุงนี้ออกนะครับแต่ยังไม่เอาออกเลยนะครับต้องคาย คายตัวนี้ส่วนส่วนที่แตกอยู่ยัง นอกจุดประสงค์เรานี่เดี๋ยวเราค่อยปิดออกแล้วก็ทายากันรานะครับ อีกกิ่งหนึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นตาเลยนะครับแตกอยู่กิ่งเดียวนะครับแต่กิ่งเดียวก็ ก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณอีก สี่ห้า วันผมจะมาคายตรงนี้ออกนะครับ แล้วทิ้งไว้อีกสัก สี่ห้า วันแล้วก็ยกถุงออกแล้วก็ทำร่มคลุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงนั้นอีกทีก็ได้ครับไม่เป็นไรนี่ให้ดูพัฒนาการนิดนึง อันนี้เราก็คุมไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนครับ ตอนนี้พุทรานมสดของเรานะครับที่เราเสียบเปลี่ยนยอดไว้นะครับ จากสิบห้าวันที่เรามาเปิดดูกันนะครับตอนนี้ผ่านมาอีกประมาณห้าวันก็ครบยี่สิบวันนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าตอนวันนั้นมันมันแตกยอดแล้วนะครับเราจะทิ้งไว้นานไม่ได้เดี๋ยวยอดจะ แทงถุงมากไปแล้วก็จะเกิดอ่าเน่าได้นะครับ เพราะนั้นวันนี้จะมาเปิดให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ นี่นะครับเปิดเลย อันนี้ของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับโดยปกติแล้วเขาจะแง้มถุงมาเฉยๆอันนี้เปิดให้เพื่อนดูกันชัดๆเลย แล้วผมก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้จะไม่คุมถุงไอศครีมแล้วนะครับจะใช้สแลน บังแดดแทนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่คือยอดที่แตกใหม่นะครับ ยอดนี้ยังไม่แตกไม่เป็นไรนะครับจะแตกเมื่อไหร่ก็ปล่อยเพราะว่าตอนนี้เราได้แล้วยอดจริงนะครับ ส่วนอันนี้นี่เดี๋ยวเรามาปิดออกทีหลังนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าให้เพื่อนดูผมจะคุมไปเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้จะคุมหลวมๆแล้วครับจะไม่ไม่มัดแน่นแล้วนะครับ จะไม่มัดแน่นแล้ว ก็จะคุม อ่า ปิดกันน้ำไว้ก่อนนะครับปิดกันน้ำไว้ตอนนี้ให้อากาศข้างนอกเข้าเข้าไปสัมผัสกับ กับยอดของเขาได้นะครับแต่เรามัดหลวมๆไว้อย่างนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็คราวนี้นะครับ เราไม่ใส่ถุงนี้แล้ว เราก็ใช้สแลนนะครับ ให้เขารับแสงธรรมชาติได้บ้างนะครับ เอาใช้สแลนปิดลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็มัดให้ดีนะครับ อย่าให้สแลนหลุดไป ไปอาจจะไปโดนถุงทำให้ยอดสะเทือนได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนอ่าเราเราทำอย่างนี้ไว้ประมาณอีก สี่ห้า วันนะครับ แล้วค่อยๆเอาเอาถุงออกนะครับสแลนก็เอาไว้จนกว่า ใบตรงนี้จะเขียวเข้มนะครับ แล้วค่อยเอาสแลนออกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จะดูว่าต้นนั้นที่เราเคยทำไว้เมื่อปีก่อนนะครับ เราตัดแต่งแล้วตอนนี้เขาแตกยอดใหม่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ห้า เดือนก็จะออกดอกแล้วนะครับ พุทรานมสดนี่ต้องตัดแต่งกันทุกปีนะครับ แต่วัน ไอชุดนี้เราทำตอสูงเกินนิดนึงนะครับ เราคิดว่า พอทำสนุกสนุกก็เลยทำตอสูงไม่หน่อยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องทำตอต่ำลักษณะที่เราทำอยู่นี่แหละครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่สนใจในคลิปเกี่ยวกับการทำเปลี่ยนยอดพุทรานมสดนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากอยากดูของจริงเลยเที่ยวนี้ก็เลยทำของจริงให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่ามันเปลี่ยนยอดได้จริงๆนะครับ จากพุทราต้นธรรมชาติที่เรามีอยู่นะครับ เราก็หากิ่งพุทรานมสดมาแล้วก็มาเสียบนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สวัสดีครับ